สบายดีทุกคน เอาอีกแล้วมื้อนี้กะ พอแต่เลิกเวียกมื้อสวยเนาะก็หิวข้าวหั้นนะก็เลยคิดอยากกินเมนูเส้นๆหัวหน้าเพิ่นก็ใจดีเนาะมื้อนี้กะเออพาไปกินข้าวว่าซั่นจ้าแล้วเพิ่นก็ขับรถให้พร้อมเพราะว่าจะไปกินข้าวซอยเนาะเอ่ออยู่ทาง ธาตุหลวง อยู่ติดกับตลาดแลงธาตุหลวงนี่เฮาก็เลี้ยวรถมาเลยทุกคน หลายคนอาจจะเคยมาแล้วเนาะแต่ว่าบางคนเพิ่นอาจจะบ่เคยมาเจอก็มาลองเบิ่งเด้ออันนี้แค่ก็มาครั้งแรกคือกันเนาะเออนี่ร้านอาหารไตลื้ออาหารเหนือเนาะเออบรรยากาศร้านทางนอกเพิ่นก็ เป็นเอ่อมีโต๊ะให้นั่งพร้อมแล้วก็เข้ามาบรรยากาศทางในเนาะมันก็ อืมร้านเพิ่นก็งามเนาะแล้วก็คนก็หลายพร้อมเพราะว่า ก็มาช่วงที่แบบกินข้าวสวยหั้นนะคนก็จะหลายหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วเราก็มาเลือกเมนูกันเลยว่าแบบ เพราะว่าร้านเพิ่นก็มีเมนูหลายอย่างเลย อันนี้บ่เคยกินข้าวปุ้นน้ำเลือดก็จัดไปสั่งข้าวปุ้นน้ำเลือดมาถ้วยบักใหญ่เลยทุกคนเบิ่งมาแบบเพิ่นก็ให้ตอนมาหลายจนบ่เห็นเส้นข้าวปุ้นเลยหั้นนะ บ่เคยกินจักเทื่อเนาะข้าวปุ้นน้ำเลือดบ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดเนาะย้านบ่อิ่มแล้วก็สั่งอ่าข้าวซอยมาอีกคนละถ้วย เนาะแล้วก็ซีมเบิ่งก่อนเพราะว่า ซีมเบิ่งว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใดหั้นนะทุกคนแล้วแบบมากินน่ะมันก็แซ่บอีหลีแบบบ่ต้องปรุงอิหยังเลยหั้นนะ เนาะบ่ต้องปรุงอิหยังเลยแบบ อืมแซ่บอันนี้หันมักรสเปรี้ยวๆมีกลิ่นหอมมะนาวหน่อยนึงแล้วก็ใส่ผักใส่มะนาวลงไปจ้ำๆๆเนาะแล้วก็เคี่ยวแล้วก็อืมจัดไปเนาะ คนๆๆแล้วก็ซีมเบิ่งเอาคำใหญ่ๆไปเลยทุกคนจั่งสิได้รสชาติเนาะหลายคนมาเอ่อใครที่ยังบ่เคยมากินก็มาลองเบิ่งเด้อทุกคนรับประกันความแซ่บเบิ่งแต่ถ้วย เบิ่งแต่ถ้วยกินเลยเนาะแบบแซ่บอีหลีหั้นนะ